สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกปลานิลกันครับที่ซอยเทียนทะเลยี่สิบแปด บ่อตายายนะครับเราเคยมาตกแล้วลุยกันดีกว่าครับ ได้เหยื่อที่ดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับ เรามาผสมเหยื่อกันเลยดีกว่าครับพร้อมลุยแล้วครับ เริ่มเข้าแล้วครับ ตัวแรกนะครับ ปลาจานนะเรามาทอดเลย ติดกิ่งไม้ เริ่มมาแล้วครับ ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นหน่อยครับ ลมก็แรงน่าดูเลยครับ ยังต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับจะกินต่อเนื่องเรื่อยๆ ถือว่าโอเคนะครับดำปิดปี โอ้ยโอ้ยเอา ตะเพียนก็มานะครับ เอ๊ะหลุดแล้วครับ เป็นทิ้งที่หลุด เหยื่อดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับ ปลานิลก็มีตะเพียนก็มา ได้ จ้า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  จ้า จ้าเหยื่อปลาตะเพียนชัดๆ เหยื่อเขาดีจริงครับ ยอดยอด อ้าวทะลุอีกแล้ว โอ้สวิงนี่ใช้ไม่ได้ นี่แน่นอนครับ สูตรเหยื่อปลาเก็ด ทุกเม็ดทุกเม็ด ทุกเม็ดนะครับไม่ได้โม้ สูตรเหยื่อขี้เหนียว นิดเดียวพอ ถุงใช้ได้เป็นปี แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่า มันเข้าแล้วมันก็จะเข้าเลย โอ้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 อีกแล้วครับทุกเม็ด มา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  เนี่ย ไปสับเยอะชิบเป่งต้นสะเดา ทุกเม็ดนะครับ ทุกเม็ดใหญ่ด้วย ไม่ได้โม้ ช่วง ไม่ใหญ่ ใจเย็นๆ ตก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  ชู โอเคนะครับตัวใหญ่ แค่นี้ก็พอนะครับ ใช้เยอะเปลือง เข้ามาแล้ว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 เออ อุ้ยผ่านไป โอ้ย จริงอ่ะ เหยื่อเขาแน่นอนจริงๆ สายปลาตะเพียนจะเยอะกว่าปลานิลเนี่ยวางเนี่ยวัดตายายเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่แล้วมาแล้ว โอ้โห แน่นอนจริงๆอ่ะ เฮ้ยเข้ามาสักทีดีวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สับเยอะ สุดยอดนะครับ ของแท้ของแท้ ลุอีกละ แน่นอนจริงๆนะครับ สำหรับเหยื่อปอปลาตะเปียก สุดยอด โอ้โห วัดลอยละลิ้วเลย คิดว่าเปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรครับเล็กก็ปล่อยไป ไหนว่าโอ้โหดูมันมาแย่งปลา กำลังตกปลาอยู่ดีๆไปเป็นนกมาแย่งปลาไป มันมา ดำน้ำกินปลาถึงที่เลยมันเก่ง โอ้โหดูดู ดูมัน ดูดูดูมัน แล้วอย่างนี้จะดูดูมันดูมัน ดูมันดูมันดูมันทำดูมันทำดูมันทำ มันเห็นว่าปลาที่นี่เยอะมันมา กินเบ็ดแล้วดีแม่งมันมาแย่งกินเลย นกเป็ดน้ำ เฮ้ยหนีหนีหนี เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราวันนี้กันนะครับอุ้ยมันดิ้นดิ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่เฉยๆดิเอ้ยอยู่เฉยๆ ไปแล้วไม่หนีไปหนึ่งตัวแล้ว <laughs> เอาไว้ ปล่อยไม่เอา กระโดดลงน้ำไปหนึ่งตัวแล้ว เอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว โดดลงน้ำหมดแล้ว โอ้ยไม่ทันได้สรุปแล้ว เอาสรุปก่อนสรุปก่อนมาดูผลงานของเราวันนี้กันนะครับก็ยังพอได้อยู่นะครับกับปลาตะเพียนและกับปลานิล นะครับก็ยังถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ กับเหยื่อตะเปียกนะครับ ก็โอเคอยู่ยังกินทุกเม็ด เอ้าลงน้ำอีกแล้ว